วันนี้เมื่อวานเนี่ยครับเรามีการแถลงข่าวแล้วเนี่ยปรากฏว่าเรามาพบพนักงานสอบสวนแล้วก็ได้คุยกันเบื้องต้น พอคุยกันแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีนักข่าวรอไปจำนวนมากเราเลยขอตัว ที่จะไปแถลงข่าวข้างล่างเมื่อวานเนี่ย ที่จริงเราจะแถลงข่าวข้างในแต่ว่าเนื่องจากเมื่อวานติดภารกิจเกี่ยวกับการซ้อมอะไรพวกนี้ก็เลยไม่ได้แถลงก็เลยไปแถลง หน้า สำนักงานที่ร้องทุกข์สนามหญ้านะครับ วันนี้เราก็เลยพาคุณยุเนี่ยมา สอบสวน ให้เสร็จนะครับแล้วก็กลับประเทศเยอรมันเนื่องจากว่าณตอนนี้เนี่ย มี คนข่มขู่คุกคามก็ เมื่อวานที่สนามบินเนี่ยผมได้ไปรับคุณยุด้วยตัวเองนะครับ แต่ว่าในขณะที่ผมยังไปไม่ถึงเนี่ย ทนายทองใหม่เนี่ย ก็ไปแล้วก็ไปเจอกับ สาวกของพระดังเมืองปทุมอยู่3คน รออยู่ที่ประตู4นะฮะ เราก็เลยไม่อยากที่จะ ให้มีการปะทะเกิดขึ้น ก็เลยบอกกับทนายอุ้มหรือทนายทองใหม่ว่าให้ไปประตู7นะซึ่งวันนั้นเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเราก็มีตำรวจอยู่2นายนะครับซึ่ง ทางตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย เราขอความคุ้มครองนะฮะ ให้ช่วยไปคุ้มครองพยานให้เราหน่อยเขาก็ไปให้นะครับก็เลยออกประตู7แล้วก็ ออกมาปลอดภัยนะฮะ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยในวันนั้นเนี่ย ที่บ้านคุณยุนี่นะฮะอย่าขอปกปิดจังหวัดนะในประเทศไทยนี่แหละ มีชายฉกรรจ์4คนนะฮะ ไปในลักษณะข่มขู่นะฮะไป2ครั้งเลยครับนี่เป็นครั้งที่2แล้วเห็นเมื่อคืนเนี่ยดูข่าวของพุทธทอล์กเนี่ยนะฮะบอกว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นตำรวจท่องเที่ยว ผมเลยอยากจะถามตำรวจท่องเที่ยวผู้บัญชาการนะครับตำรวจท่องเที่ยวนะ ช่วยตรวจสอบให้หน่อย ว่าตำรวจท่องเที่ยวคนดังกล่าวเนี่ย คุณมีหน้าที่ หรือเหตุผลใด ที่ไปในที่ของคุณยุ ไปเพื่อวัตถุประสงค์ใด4คน คุณได้รับมอบหมายหรือไม่ นะแล้วใครเป็นคนมอบให้คุณ นะไอ้นี่คือ ดูจากรายการพุทธทอล์กนะก็สืบมาแล้วว่าเป็นตำรวจท่องเที่ยวเพราะนั้นเนี่ยจริงไม่จริงอย่างไรเนี่ยก็อยากให้ตำรวจท่องเที่ยวตรวจสอบไม่นั้นเสียหายนะครับ ตำรวจท่องเที่ยวจะเสียหายมากเพราะว่า คนที่บังคับบัญชาของท่านเนี่ย ไปในลักษณะที่ไม่ได้เชื้อเชิญและมีภาพถ่าย4ภาพเดี๋ยวส่งให้นักข่าวนะ มีวิดีโอมีอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวส่งให้นะครับ ซึ่งผมถือว่าเป็นการข่มขู่คุกคามเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยเราก็เลยอยากจะให้พนักงานสอบสวนเนี่ยสอบสวนให้เสร็จไปโดยเร็วเพราะว่า เราไม่อยากให้เป็นภาระของตำรวจไม่อยากให้เป็นภาระของทนายทองใหม่หรือเป็นภาระของผมในฐานะที่เป็นมูลที่ทนายกองทัพธรรมนะครับก็เลยจะมาสอบสวนให้เสร็จครับ
เบื้องต้นหลังจากที่เมื่อวานมีการมาพยานหลักฐานมาเป็นบางส่วนแล้วเนี่ยมีประเด็นอื่นนะครับที่ยังไม่มีการมาเปิดเผยเห็นว่ามีกระแสข่าวเรื่องของที่นำเงินของวัดไปซื้อรถแล้วก็ไปซื้อเรื่องของกองทุนอะไรแบบนี้พอจะมีข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้เอามาให้ทางติดตามด้วยไหม
อ๋อครับ คืออย่างนี้ครับ มันมีประเด็นใหม่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้ มูลที่เรากำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ เกี่ยวกับเรื่องที่รายการพุทธทอล์ก ได้นำเสนอว่า วัดดังเมืองปทุมเนี่ยได้นำเงินกฐิน ไปแจกโบนัสตั้งแต่ปี 65 66 67 68 69 ปีละ 200,000 300,000 400,000 500,000 นะครับ ซึ่งคุณยุก็มีพอสมควรนะฮะ ผมกำลังรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็จากการที่ ได้มีการสัมภาษณ์นะฮะคุณลุงคนหนึ่งนั่นไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ ก็ยอมรับว่าเงินเนี่ยได้มีเงินเป็นเงินกฐินในแต่ละปีเนี่ยก็จะมาแจกโบนัส ซึ่งเงินโบนัสนี้เนี่ย ต้องเข้าใจก่อนว่าวัดเนี่ยเป็นนิติบุคคล แล้วไม่ได้เกี่ยวกับการแสวงหาผลกำไรหรือไม่นะครับวัดเนี่ยเป็นนิติบุคคลเหมือนกับเป็นหน่วยงานของรัฐหน่วยงานหนึ่งนั่นแหละเท่าแต่เป็นสงฆ์ เป็นคณะสงฆ์ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น ด้วยประการอะไรทั้งปวงเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะนำเงินเนี่ยไปแจกเป็นโบนัส เพราะว่าวัดเนี่ย ไม่ได้มีเกี่ยวกับการว่าจ้างหรือกำไรอะไรฮะเป็นเงินบริจาคทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องนี้เนี่ย ถ้าผมรวบรวมเสร็จเนี่ยผมก็จะมาร้องกองปราบ ให้ตรวจสอบ ใน2ประเด็นก่อน ประเด็นแรกก็คือเรื่องของ การแจกเงินเดือนเงินโบนัส ซึ่งตอนนี้เรามีพยานหลักฐานประมาณ 80%
นี้เขาบอกว่าเส้นทาง
แล้วก็เดี๋ยวแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการซื้อรถยนต์เอาเงินวัดมาซื้อรถยนต์เราก็มีหลักฐานประมาณ 80% นะฮะที่เราจะดำเนินการในนามมูลที่ทนายกองทัพธรรมครับ
ที่โอนเข้าไปให้กับเป็นโบนัสเนี่ยประมาณกี่คนที่รับเงินตัวนี้เป็นเจ้าหน้าที่ในวัดหรือว่าไงครับ
เท่าที่โอ้ถ้าเป็นเงินโบนัสเนี่ยมีอยู่4คนประมาณ4คน แต่ว่าถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยรู้สึกว่า หลายคนนะ หลายคนนะทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับหลายคนครับหลายคน
รถยนต์ที่ซื้อไปนี่ใช้ใน
รถเบนซ์
ซื้อในใช้ในวัดหรือว่าใช้แบบส่วน
ส่วนตัว
ตัวแต่ใช้เงินวัด
ได้ทราบข่าวว่าเป็นส่วนตัว
แต่ใช้เงินวัดในการซื้อรถส่วนตัว
เห็นตอนที่รายการพุทธทอล์กออกมาเนี่ย เป็นเงินของวัดมันมีเส้นทางการเงินของมันอยู่ นะครับเราก็ จะดำเนินการตอนนี้มีคนส่งพยานหลักฐานมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่า ใครก็ตามเนี่ยที่มีพยานหลักฐานให้ ส่งมาที่มูลที่ทนายกองทัพธรรมนะครับมีเพจมูลที่ทนายกองทัพธรรม หรือเพจทนายอนันต์ชัยชัยเดชทนายกระดูกเหล็กก็มีนะครับส่งมาได้
ภายในสัปดาห์หน้าจะนำเรื่องนี้มาเปิดเผยอย่างเป็นทางการไหมครับ
ผมจะลงในเพจเลย ว่าผมจะมาแจ้งวันไหนเวลาไหนแต่ เอาแน่ เอาแน่ครับเพราะว่า เราถือว่าไอ้นี้เป็นเรื่องส่วนรวมแล้ว การที่คุณนำเงินบริจาคของพุทธศาสนิกชนเนี่ย มาใช้ประโยชน์ส่วนตัว นะโดยการนำไปแจกโบนัสเนี่ย มันไม่ใช่ไง มันไม่ถูกต้องมันผิดวัตถุประสงค์ของวัดนะฮะเพราะว่า ตามกฎกระทรวง ปี 11นะครับ เขาบอกเอาไว้สรุปเลยก็ว่า เงินบริจาคเนี่ยต้องใช้ตามวัตถุประสงค์ของผู้บริจาค นะครับการที่คุณเอาไปแจกโบนัสไปแจกเงินเดือนหรือไปซื้อรถยนต์เนี่ยถือว่าผิดวัตถุประสงค์ ชัดเจนไอ้นี่ชัด
เท่ากับว่าตอนนี้มั่นใจในกระทำความผิดของทางวัดดังเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ ข้อมูลที่เราได้มา
คือเราไม่บอกว่าเขาก็ทำความผิด เราบอกว่าเราพบ ความผิดปกติ ของเส้นทางการเงินซึ่งน่าจะไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของผู้บริจาค ที่บริจาคให้วัดเพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาหรือทางถาวรวัตถุในวัดนะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะต้องไปพิสูจน์ นะครับพิสูจน์ครับ มีอะไรไหมครับ
สีกายุเมื่อคืนนอนหลับสบายไหมครับ
ก็หลับค่ะ
เข้าตรงกลางไป
เอาไม่เอา
ก็หลับสบายค่ะ เพราะว่าเหนื่อย ไม่ได้นอน
ไม่นอนแล้วเอาเรื่องคุกคามเป็นไงบอกให้ฟังหน่อยดิ
ก็ไม่ค่อยสบายใจอะค่ะ คือมาครั้งแรกแล้วเราก็รู้สึกไม่ดีละ ซึ่ง อยู่ดีๆก็เข้ามา มันแสดงความรู้สึกว่า เหมือนคุกคาม แล้วมาเมื่อวานนี้อีก มาสอดส่อง เมื่อวานนี้มามากกว่า
เมื่อวานก็มี2 ลายนะครับมี2ลาย
มีมากกว่า4 คนเมื่อวานนี้ค่ะ
มีว่า 4คนเมื่อวานแต่ผมก็ลาไปแล้วล่ะผมไปบอกว่าอย่าเข้ามา
ใช่ ค่ะ
เขาพูดคุยอะไรนะฮะ
เขาไม่ได้พูดคุยค่ะเขามาถ่ายรูปก็มาส่องมาป้วนเปี้ยนแล้วก็เดินเข้าไปข้างในตามคลิปเลยค่ะ
ไม่กล้า
ตามคลิป
กี่โมงอะเมื่อคืน
เมื่อวาน ตอนบ่าย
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 ค่ะ
ที่ด้านหน้า
ด้านหน้าครับด้านหน้า
ที่เราไปยืนสัมภาษณ์กันนะ
ครับเห็นผมก็เห็นผมก็เห็นผมก็เห็น
สองคนนั้นนะ
ผมก็เห็นผมก็เห็น
แล้วตามกรณีที่บอกว่าตามไปถึงบ้าน ที่พักเราอ่ะตรงนี้ เป็นจำนวนกี่คน
ใน 4 คนค่ะครั้งแรก4
4คน
คน ครั้งที่2เมื่อวานนี้ก็คือ5 คน
5 คน มารถคันเดียวกัน
มารถคันเดียวกัน
หมายความว่าไปที่บ้านทั้งสองครั้งเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ2 ครั้งคือ
จำหน้ากันไหมพี่ จำหน้าได้ไหม
ก็คนเก่าเห็นพนักงานบอกว่าคนเก่า
แต่งตัวยังไงครับคนที่ไปที่บ้าน
แต่งตัวใส่กางเกงยีนเสื้อยืด
เดี๋ยวส่งให้นักข่าวเดี๋ยวส่งให้ครับมีครับมีเดี๋ยวส่งให้มันมีกล้องวิดีโอวงจรปิดอยู่
เดี๋ยวส่งให้ค่ะ
พี่ยูฮะเมื่อวานนี้ตำรวจสอบปากคำเบื้องต้นไปแล้วถูกไหมครับ
ครับสอบเบื้องต้นไปนิดหน่อย
ตำรวจมุ่งถามประเด็นไหนที่เป็นหลักบ้าง
ก็เดี๋ยวให้การอีกทีนึงค่ะ
ประเด็นคือที่ให้การเนี่ยก็คือในเรื่องของเส้นทางการเงินตำรวจเคลียร์แล้วก็เหลือแต่ว่า คือเคลียร์ตั้งแต่ทนายทองใหม่เนี่ยทนายอุ้มเขามาให้การเบื้องต้นแล้ว แต่เราคือที่เรามาในวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่า ท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วเนี่ยบอกว่า ถ้าคุณบริสุทธิ์จริง ไม่ได้กระทำความผิดจริง ก็ขอให้มา แล้วก็ทางคุณยุก็เลยมาปรึกษาผม ผมก็บอกว่าดีแล้วล่ะ ถ้าเรามีความบริสุทธิ์เราก็ต้องมาให้การกับพนักงานสอบสวนและ ตอบคำถามสื่อมวลชนวันนี้เราถึงมา ให้สื่อมวลชนตอบทุกคำถามมีคำตอบนะครับเรา
ทำไมจู่ๆจากผู้ที่ร้องให้มีการตรวจสอบกรณีของวัดดังกล่าวแต่กลับถูกตั้งคำถามว่าถ้าคุณบริสุทธิ์จริงต้องมาหมายความว่าไงครับ
ก็เป็นเรื่องปกติค่ะเพราะเราเป็นฆราวาสพระกับฆราวาสนี่ก็ อย่างว่าแหละคนก็ต้องเชื่อพระมากกว่าคือยุจะต้องมาดีแคลร์ตัวเองเอาหลักฐาน โดยที่ไม่พูดปากเปล่า ต้องเอาหลักฐานมายัน
อยากให้เข้าใจนะครับว่า เนื่องจากว่าคุณยุเนี่ย เขาติดตามคือเขาพยายามส่งเรื่องมาที่มูลนิธิทนายกองธรรมมา2 ปีแล้วมูลนิธิทนายกองธรรมตั้งมา3 ปีนะ เขาพยายามส่งมาใช่ไหมฮะแต่ก็ไม่สำเร็จจนกระทั่งว่าไปติดต่อกับผู้ใหญ่คนหนึ่งแล้วก็เอาหลักฐานมาให้ผมดูเราก็เลย โดยให้มีทนายทองใหม่เนี่ย มายื่นแล้วก็เลยเห็นหลักฐานทั้งหมดนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งมาร้องตอนนี้ร้องมานานแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะ
ใช่ หลาย
มอบหลักฐานให้มูลนิธิทนายกองทัพธรรมเท่านั้นเองครับ
ใช่
ครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาส่งมาส่ง
นี่เลยนี่
เนี่ย
ส่ง
อยู่ตรงช่องเก้า
คลิปใช่ไหมคะ
อยู่ตรงช่องเก้า
ช่องเก้าบอยออก เอาเอกสารส่ง
มีคลิปมีรูปอะไร
มาส่งรูปมาเดี๋ยวส่งให้พี่เลย
เปิดรูปโชว์เลยได้ไหมครับ
เปิดรูปโชว์หน่อยเปิดรูปโชว์หน่อย เปิดรูปโชว์หน่อย ผมเมื่อวานอ่ะเอารูปนิ่งแล้วรูปภาพนิ่งครับ เอา
กำลัง ตอนนี้ค่ะ
เอาภาพโชว์ก่อน
หันหน้าเลยพี่หันหน้าโชว์
หันหน้าเอาทั่วไป เดี๋ยวส่ง
ถือนิดนึงครับพี่
โอเคเดี๋ยว
ไหนแล้วพี่ไม่เห็นเลย หรือไม่ถึงยังไม่เดินมา
เดี๋ยวบางที
แคปได้เลยนะพี่พอไปคลิปแล้วก็พี่แคปให้เห็นตัว เอาที่แคปไว้มีไหมพี่
มีวิดีโอด้วย รอบแรกเลย
เปิดไม่ได้เน็ตหมด
เดี๋
มาสี่คนกับห้าคนไปที่บ้านที่ต่างจังหวัดทั้งสองรอบ ส่วนที่สนามบินเจอกับพวกสาวกถูกไหมพี่สาวกอีกคนสี่เหมือนกัน
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ที่บ้านสองรอบ
พี่หันตรงๆเลยนะครับ
โอ้โหแต่งตัวยังไง
หัวเท้า40แล้วก็กระป๋องเบียร์ถือไป
ของไอ้บอยได้ ไอ้ของเมื่อวานของวันไหน
พี่ยุกับทางนี้เลย
ของเมื่อวานก่อน
โอเคโอเคนะพี่ อยู่ไว้นะพี่ค้างไว้นะค้างไว้นะ
ลงไปบ้านพี่ยกถึงสองรอบเลยเหรอ
สองรอบ
ค้างไว้
บ้านอยู่กี่คน
พี่ก้มได้ก้มก้มโทรศัพท์
บ้านอยู่
นี่
บ้านอยู่กี่คน
อ๋ออยู่มีแม่บ้านอยู่ค่ะเนี่ยค่ะสอง
เดี๋ยวส่งให้
เห็นพุทธะบอก
พุทธะเขาไปสืบมาค่ะ
ตำรวจท่องเที่ยว
มีคลิป
เดี๋ยวจะบอก
ตำรวจไป
ก็นั่นเลยตามภาพถ่ายเลยอ่ะ ก็ส่งให้ได้นะ บอยเห็นหรือเปล่าภาพอ่ะ
ไม่เห็นครับ
เดี๋ยวส่งให้บอยเดี๋ยวส่งให้พี่เดี๋ยวพี่ส่งให้บอย
ไปได้ครับ
ไปได้ครับ มันเห็นจะสี่คนอ่ะ
มารอบแรกที่คนงานเขาถ่ายแล้วมีกล้องวงจรปิดด้วยไง
ครับ
ถือทั้งขวดเหล้า40ทั้งกระป๋องเบียร์เข้าไป
ตำรวจ
ใช่เขาอ้างว่าอย่างนั้น